สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beerbenja นะคะ วันนี้ beerbenja ก็จะมาย่างไส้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 นะคะมาย่างไส้กันค่ะนี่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 ย่างไส้นะคะไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ จุ่ม นี่จ้านี่จ้าเป็นการย่างไส้แบบสดนะคะเราไม่จะไม่ต้มก่อนนะถ้าทำดีๆหรูๆนะคะก็ต้องกะต้องไปต้มก่อนเนาะแต่อันนี้เบียร์ไม่ต้มค่ะเบียร์ย่างแบบสดเลยนะคะว้ายเปิดฉากมาก็ไหม้เลยนะ <laughs> นี่ค่ะเบียร์ย่างแบบสดเลยนะคะปกติถ้าจะให้กรอบนะคะเราก็จะเอาไปต้มก่อนเนาะต้มแล้วค่อยมาเสียบไม้แล้วก็ย่างหมักเครื่องย่างนะคะอันนี้เบียร์แบบหมักเครื่องล้างด้วยเกลือเสร็จแล้วก็มาหมักเครื่องเลยนะคะแล้วก็มาย่างค่ะ เราจะไม่ ย่างแบบสดเลยนะคะ มีไก่ด้วยนะคะมีเนื้อไก่ด้วย ย่างแบบใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกค่ะ รวบรัดเลยนะคะ ตอนนี้เบียร์ก็ใช้กรรไกรเนาะตัดให้เป็นวงแล้วนะคะก็ย่างนะคะ นี่ค่ะ ย่างแบบสดนะคะถ้าย่างแบบต้มอ่ะมันจะสุกไวกว่านี้นะคะจะสุกไวกว่าแล้วก็จะจะสุกไวนะคะ แล้วก็สีสันจะสวยกว่านี้นะคะถ้าเราต้มแล้วมาย่างเนาะแต่อันนี้เราทำแบบว่า ย่างสดเนาะหมักสดๆแล้วก็ย่างสดๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสีสันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะ ย่างไก่พร้อมนะคะนี่ค่ะ ไส้อ่อนนะคะอันนี้อันนี้ไส้อ่อนนะคะ การย่างไส้อ่อน สุกแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้ม นี่จ้าพอเสร็จแล้วก็ยั่วๆกันอย่างนี้นะคะย่างไส้นะคะราดด้วยน้ำจิ้มข้าวคั่วนะคะจิ้มแจ่วคลุกข้าวคั่วนะคะแซ่บๆกันเลยทีเดียวนะคะซาด ไส้ย่างนะคะนี่ค่ะ beerbenja ก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะคะเสร็จแล้วค่ะ ย่างไส้ยั่วๆเลยจ้า นี่จ้านี่จ้านี่จ้าน้ำจิ้มแจ่วเนาะ น้ำจิ้มข้าวคั่วค่ะนี่ค่ะข้าวคั่วง่ายๆเนาะทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวขอชิมให้ดูสักไส้หนึ่งนะคะสักชิ้นหนึ่งนะ นี่ค่ะเนื้อเน้นๆคำโอะกันเลย แซ่บมากมายก่ายกองเลยค่ะเพื่อนๆไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ เด็ดค่ะ คลิปนี้เบียร์ beerbenja ก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ถือกล้องมือนึงนะคะ ไปแล้วค่ะ นี่ยั่วๆกันเลยค่ะ ฟินเวอร์